คุณผู้ชมครับ อยู่ที่บูธ Alpine นะครับในงานมอเตอร์โชว์ 2019 นะครับ ผมมีคำถามหนึ่งจะถามพี่ป๊อปนะครับว่า
ครับพี่
ผมเป็นคนหัวโบราณครับพี่ เวลาซื้อรถยนต์มาคันหนึ่งเนี่ย ผมไม่อยากจะเปลี่ยนวิทยุติดรถยนต์ไม่อยากจะเปลี่ยน front ที่มากับรถ เราอยากจะให้มันคงสภาพเดิมแบบนั้นไว้ แล้วเราอยากจะอัปเกรดระบบเสียงรถเราให้ดียิ่งขึ้น
ครับ จริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่นี้ครับ บางคนเปลี่ยนไม่ได้ ไม่มีโอกาสเปลี่ยนด้วยครับ แต่อยากได้ดี
ใช่ มันจะมีรถยนต์บางรุ่นที่ไม่สามารถเปลี่ยน front หน้าจอได้เลย เพราะถอดออกมาไม่ได้เลยมันเสียทรงไปเลย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ถ้าคนสองประเภทนี้อยากจะอัปเกรด system ต้องทำยังไงครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมแค่ตัว
ครับ
DSP หรือ Processor ตัวนี้เข้าไปเท่านั้นครับ
ตัวนี้เลย
ถูกต้องครับ
DSP Digital Sound Processor
ถูกต้องครับ
ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรครับพี่
คือตัวนี้ครับก็คือไปเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงรถยนต์เดิม ไม่ว่ารถของคุณจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่สามารถเชื่อมต่อได้หมด
ครับ
ตัววิทยุ ถูกออกสัญญาณแบบ full range หรือแยกสัญญาณผ่านแอมป์อะไรมาก็แล้วแต่สามารถมารวมเข้าที่นี่ได้ และตัวเขาเองเนี่ยพอได้เสียงทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับ
จะมีระบบปรับแต่งเสียง tune up ต่างๆ เพื่อขยายออกให้เองเลยครับ และคุณภาพเสียงแบบพรีเมียมของ
โอ้โห
Alpine
แสดงว่าถ้าผมอยากจะออกแบบ system เสียงในรถผมใหม่หมดเลย
ครับ ถูก
ผมอยากจะจัดให้เป็นชุด front stage ด้านหน้ามีต่ำกลางแหลม
ได้
ตรงกลางมีกลางแหลมเพื่อเสริมแล้วด้านหลังมี
ได้
sub bass อยู่ด้านหลังอีก
ได้
ผมสามารถจัดใหม่ได้หมดเลย
ถูก
ไม่ว่า output จาก front เดิมของผมเนี่ยมันจะแยกเสียงมาหรือไม่
ถูกครับ
สามารถมารวมที่ตัวนี้
ถูกครับ
แล้วจัดใหม่หมดเลย
ถูก
โอ้โหแล้วถ้าอย่างนี้ต้องเพิ่มแอมไหมครับ
เจ้านี่มีแอมป์อยู่ในตัว
มีแอมในตัวอีก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอุปกรณ์น้อยชิ้น เพิ่มชิ้นหนึ่งได้เสียงดี และมีแอมป์ขับลำโพงเดิมเลยก็ได้ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มหรือ
โอ้ คือซื้อตัวนี้ใส่เข้าไปกับ system เดิมก็ดีขึ้นแล้ว
ถูก ถูก หรือถ้าเกิดพี่บอกอยากจะเปลี่ยนลำโพง อยากจะได้แอมป์ที่ดีขึ้น เจ้านี่ยังขยายเพิ่มเติมได้อีก 12 Channel
โอ้โห
คือเป็นระดับงานแข่งหรืองานฟังเอาได้หมดทุกอย่างครับ
โอ้โหมีแอมอยู่แล้ว 8 Channel 25 วัตต์แล้วเพิ่มกำลังขับได้อีกติดตั้งแอมเพิ่มเติมได้อีก
ครับ ถูกได้อีก 12 Channel
โอ้โห
ก็คือเรียกว่าใหญ่ยังไงก็เอาอยู่
เซตไหนก็สามารถจัดได้ด้วยตัวนี้ตัวเดียวเลย
ถูกต้องครับ
สุดยอดมาก
ระบบปรับแต่งเสียงนี่เรียกว่าเอาถึงขั้นงานแข่งขันได้เลย เพราะว่ารถที่แข่งขันก็สามารถเอาไปใช้ได้ คือเขารองรับเรื่องของพวก EQ Time Modulation หรือ Crossover ที่เป็นละเอียดแบบสุดๆ ซึ่งละเอียดกว่า Head Unit ตัวท็อปของ Alpine อีก
นี
แล้วมันสามารถ
่
Memory แยกได้
โอ้โห
โดยการปรับจูนพี่หลามง่ายมากครับ ใช้สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้
จูนผ่านแอปบนสมาร์ทโฟนได้เลย
ได้เลยครับ
โอ้โหเท่มาก
มันสะดวกมาก ๆ รวมถึงเราสามารถเลือก Input อื่น ๆ เข้ามา คือบางทีต้องยอมรับว่าพี่หลามมีอุปกรณ์อื่น
ครับ
บางทีไม่ได้อยากฟังแค่เครื่องเสียงรถยนต์อยากฟังจากอุปกรณ์อื่นใช้ผ่านบลูทูธ
ครับ
ผ่าน Optical ผ่าน Coaxial ยังสามารถมาเพิ่มเชื่อมต่อเข้าไปอีกได้ครับ
โอ้โหสมมติผมเป็นแบบพวกนักฟังเพลง
ถูกต้องครับ
ผมมีเครื่อง DAP หรือมี DAC
ถูก
DAC amp
ถูก
ผมเอามาต่อกับเครื่องนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้เลยครับ
โอ้โห
เพราะมันมี input เพิ่มอยู่แล้วรองรับ optical และ
เจ๋งมาก
coaxial
เจ๋งมากเลย
ก็คือเข้าได้เลยครับ
สุดยอดเลยนะครับ ใครที่มี solution คล้ายๆแบบนี้นะครับกำลังหาทางออกอยู่ อยากจะเพิ่ม system เสียงในรถยนต์คุณนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนชุด front end เลย ลองพิจารณา DSP ตัวนี้ดูครับ
รุ่น PXE 0850S ของ ALPINE ครับ